ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Online สี่ นะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้นะ ผมต้องขอบอกเลยว่า ไม่รู้จะทำ full team อะไรลงนะสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคุณผู้ชม ก็คือวันนี้นั่นแหละนะ ก็ไม่รู้จะทำ full team อะไรเลย ผมก็ไปซื้อรหัสดองมานะคุณผู้ชมรหัสนี้เป็นรหัสที่ซื้อมาในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะคุณผู้ชม ก็จะได้ของอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ก็ เจ็ดสิบเก้า บาทนี้ก็มีของดองไม่รู้ว่าลืมรายละเอียดนะ เงิน M มีประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างน้อยนะ แต่ลองดูพวกลอตเตอรี่ก่อนมีอะไรปะก็ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชม ถือว่าคุ้มไม่คุ้ม ถ้าทางจะไม่คุ้มนะคุณผู้ชม เจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าซื้อแบบเป็นเงิน M ได้เกือบ ไอ้ร้านที่ผมเคยซื้อมัน แปดสิบ กว่าบาทเกือบ เก้าสิบ ได้หมื่น M อะลองดูแล้วกันนะ เปิดที่เหลือมันจะได้ถึงหมื่น M ไหม เป้าหมายเหลืออีกประมาณ เจ็ดพัน M คุณผู้ชม มาดูกันว่าถึงไม่ถึง เฮ้ย กล่อง Garena World ด้วย มีอะไรบ้างบ้าไส้ใน อุ้ย นี่ลุ้นบวกแปดเลยเหรอ ไม่มีอยู่จริงนะคุณผู้ชม นี่เลยคูปองภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ง rate drop ส้นตีนอยู่แล้วเกมเนี้ยคุณผู้ชม อืม เป็นไง เพื่ออะไรเนี่ย แจกคูปองก็จบแล้ว มาแจกให้ลุ้นทำไมวะ เปิดการ์ดตังค์ให้หมดก่อนนะ ดูดิ ได้เท่าไหร่นะ คำนวณทีเดียวเลยนะ ว่าซื้อรหัสดองมาเปิดเองกับไปซื้อรหัสเงิน M ล้วนมาไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากันนะคุณผู้ชม แต่การ์ดนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ เราจะเปิดแค่การ์ดตีบวกกันดีกว่านะคุณผู้ชม คลิปมันได้ไม่ยืดเยื้อนะ ก็เดี๋ยวเปิดแล้วปิดจบไปในคลิปเดียวทีเดียว โอ้โห เจอใบไหนเปิดใบนั้นไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ใบที่มันน่าเปิด ใบที่มันพอจะมีค่า อ่ะ อันนี้เผื่อ ที วาย ออกนะคุณผู้ชม เผื่อ ที วาย ออกไป ลุ้นไป ลุ้นไป เฮ้ย เป็นไง ที โอ ที วาย ออก ออกจริงนะคุณผู้ชม โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ใช้ไงหมดครับเนี่ย อันนี้หลักผมยังไม่เคยเปิดได้ ที โอ ที วาย โนมิเนเลยนะ ใช่ไหม เมื่อกี้ปีโนมิเนเนาะ อืม โอ้ เด็กยา โอ้ เก้าสิบแปด นะ เก้าสิบห้า เปิด เก้าสิบสาม ได้ ที โอ ที วาย เก้าสิบห้า ไม่ออก มันมีอะไรให้ลุ้นมั้งมะเนี่ยคุณผู้ชม รู้สึกไปซื้อเงิน M ล้วนเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะ ไม่น่าซื้อรหัสดองมาเลย เจ็ดสิบเก้า บาทเลยนะ มีอะไรให้เปิดอีกปะ อย่าบอกนะมีแค่นี้โอ้โห ผมเห็นไอดีมันน่าสนใจก็เลยซื้อมาไงไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไส้นะอุ้ยแต่ลุ้นการ์ดตีบวกเยอะมากเลยนะ ผมว่าถ้าดวงดีก็ได้การ์ดดีอะแต่คิดว่ายังไงก็ไม่ถึง เจ็ดพัน เอ็ม นะ เอ้ยกัปตันเบอร์สี่ปิเก้เปล่าโปรตุเกสเอ้ยโปรตุเกสอะไรสเปน ไม่ใช่กุลอ่ะไม่ใช่กุลเป๊ป เออ ปิเก้เบอร์สามป่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจำไม่ได้อะ ปิเก้อยู่สเปนป่ะวะ สมองไม่รับรู้อะไรเลยนะชอบมาอัดคลิปประมาณตีสองตีสามอะคุณผู้ชม เราก็จะมึนๆเฮ้ย อี บี เอส ลุ้นแพงนะเบอร์สิบ เบอร์ลุ้น เบนเซม่าโคตรถูก พอใช้อยู่ เก่งอยู่นะคุณผู้ชมเบนเซม่าเป็นตัวถูกที่ค่อนข้างเล่นดีเพราะนี่น่าจะทีเด็ดอยู่ป่ะถ้ายี่สิบสอง เอช อาร์ มาก็น่าจะแพงอยู่นะ แมนยูเบอร์สิบเจ็ดใครวะ เฟสโอ้โหเฟสบวกห้า ห้าร้อย เอ็ม นะคุณผู้ชมอุ้ยอันนี้เก้าสิบแปดนั้นจะได้ลุ้นโนมิเนเยอะอยู่ป่ะเนี่ย โอ้โหเดินเลยเหรอ เกินไปเป้า เอาไปกดใบเดียว โอ้บาเมยัง โอ้โหเปิดลวดไม่ออกเปิดใบเดียวได้วิ่งเปิดลวดแม่งไม่วิ่งอันนี้มันได้ลุ้นแพงอยู่ไหมคุณผู้ชม อยากรู้เหมือนกัน โอ้เอลิสันก็ได้ได้อยู่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม โหนี้บวกสามถึงบวกหกอันนี้น่าจะได้ลุ้นพอตัวเลยนะคุณผู้ชม อันนี้เพิ่มอีกสิบบาทนะไปเอาการ์ดบวกแปดน่าจะคุ้มกว่านะเนี่ย โอ้โห การ์ดบวกแปดกิจกรรมที่แล้วคุณผู้ชมอันนี้น่าจะไม่มีปะผมไม่ได้ดูเหมือนกันนะน่าจะไม่มีแหละ โอ้โห หนักเลยนะเนี่ย มีอะไรให้ลุ้นไหมเนี่ย ทำไมรู้สึกเจ็ดสิบเก้าบาทนี่มันเป็นตังค์นะเนี่ยทำไปเล่นไปคุณผู้ชม มีการ์ดบวกแปดปะ อยากรู้แค่นั้น ตอนซื้อก็ไม่ดูดีๆไงเออเห็นเจ็ดสิบเก้าบาทก็เอาสักหน่อยไถเจอ ไถเจอในกลุ่มก็จัดมาเลยนะไม่รู้ว่าไส้ในเป็นยังไงนะก็มารู้มาดูในเกมเนี่ยแหละ โอ้ยอันนี้ลุ้นไอคอนนะ สองใบผมว่าไอคอนมีวิ่งอยู่แต่ไอคอนมันเหลือแต่กากาก็คุณผู้ชม ตอนนี้ไอคอนโคตรถูกนะบอกเลยแต่ก็ไม่ได้ไอคอนนะ <laughs> เฮ้ยไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย เปลืองตังค์นะเนี่ย อ่ะ อันนี้ลุ้นบวกสามถึงบวกเจ็ดออกบวกสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใคร บวกสี่ เก้าสิบเจ็ด กัปตันตัวแพงๆมีอยู่นะ เยอะด้วยนะจะต้องหัวตารางโอ้โหเดิน โอกาสตีบวกก็เยอะอยู่นะคุณผู้ชมเอาแบบลุ้นๆเลยวะก็กะ ผมว่าเอาการล็อกบวกห้ามามันยังไม่ได้ตัวแพงเลยนะ เฮ้ย อี บี เอส เบอร์ยี่สิบสองใครวะใครวะ โอกาสตีบวกแบบล็อกก็เยอะอยู่นะเหมือนลุ้นการ์ดตีบวกอย่างเดียวเลยเนาะคลิปนี้ได้ชื่อคลิปแล้ว การ์ด เปิดอะไรวะรหัสดองการ์ดตีบวกนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะมาดูกันว่าได้เกินหมื่น เอ็ม ไหมเออ <laughs> คิดว่าไงคุณผู้ชมตอนนี้ผมคิดว่าราคาน่าอยู่ประมาณพัน เอ็ม แล้วรวมๆเฮ้ยเบอร์เก้าถ้าบวกห้าก็น่าจะได้ลุ้นอยู่ ลุ้นแพงอยู่เปล่าบวกสี่โถ ร้อย เอ็ม เอง ให้บวกห้าไม่แพงเลยมั้งอะ การ์ดมันเยอะจนขี้เกียจเปิดแล้วอะคุณผู้ชม การ์ดตีบวกอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็น นี่ไง อันนี้เก้าสองสองใบ ถูก อ่ะอันนี้สี่ใบเอาที่มันลุ้น ดีๆนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแพงหรอกนะ วี ดี อาร์ เนี่ยกดข้ามได้เลยนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้น่าจะได้ลุ้นอยู่นะคุณผู้ชมเก้าห้าอ่ะอันนี้กันเดี๋ยวสี่ใบ ดูซิ แพงไม่แพงอ่ะ โอ้โหเดินทุเรศทุเรศสุดๆเลทเกมนี้มันสุดยอดจริงๆเลยนะ หรือคนมันดวงไม่ดีอะเนาะ อืม โอ้โห ยังไม่ได้สัมผัสพัน เอ็ม เลยนะเนี่ยตั้งแต่เปิดมา สัมผัสมากสุดก็เฟสป่ะห้าร้อย เอ็ม ใบเนี้ยได้ลุ้นอยู่แหละ โอ้เดิน ทุเรศอะไม่ให้วิ่งให้ลุ้นเลยอะ ทำการ์ดเป็นล็อกบวกหนึ่งเลยก็ได้นะบวกห้าไม่ค่อยออกเนี่ย ต้องเปิดการ์ดล็อกอย่างเงี้ย ถึงได้ลุ้น อ่ะใคร โหถูกอะ เลเส้น หมดละ การ์ดตีบวกหมดละ <sighs> โคตรเปลืองตังค์นะเจ็ดสิบเก้าบาทเอาจริงเปลืองนะเนี่ย เอาไปซื้อเอ็มล้วนคุ้มกว่าคุณผู้ชม นะไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมซื้อไปแล้วก็ซื้อไปเลยนะ ทำไรไม่ได้แล้วอะ ยังไม่ค่อยเจอนะคุณผู้ชม ไอ ดี การ์ดดองที่มันคุ้มๆนอกจากคลิป คลิปที่ลงนู่นนะนานแล้วที่มันคุ้มๆหน่อย มีปะมีตัวในทีมก็ไม่มีตัวอะไรใช่ปะมีปะไม่มีนะ อืม เอาไปแลกดีกว่า เปลืองตังค์บอกเลยเปลืองตังค์เดี๋ยวเนี่ยเหลือสามพันเอ็มเดี๋ยวไปทำคลิปจัดทีมรอบหน้า เออได้ทีมอะไรก็ดูกันอีกทีนะใครอยากให้จัดทีมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะ อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแหละผมอะนะ ถ้าว่างก็จะตอบอย่างรวดเร็วนะคุณผู้ชม เราได้มาประมาณพันห้านะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย ไอเนี่ยได้ไม่ถูกแล้วที่เป็นปีอะ อยากได้ตังค์อะมีตังค์วะอู้ โอ้ มาบวกแปดกันดีกว่านะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมก็ส่งท้ายคลิปนี้ไปเลยนะ สาม สอง หนึ่ง let's go ไม่ได้สัมผัสบวกแปดมานานแล้วนะ สักคลิปไหมบวกแปดสักสิบตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปหาซื้อเอาตัวพวก พลังน้อยๆเออ คลิปนี้บอกเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้อะไรเลยนะเจ็ดสิบเก้าบาทแม่งเปลืองอ่ะ เป็นไอดีดองที่โคตรจะไม่คุ้มเลยตั้งแต่เปิดมานะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย